ต่อไปเราจะมารู้จักกับประเทศสหภาพเมียนมา โดยผู้แทนกลุ่มที่นำเสนอคือท็อป เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประเทศสหภาพเมียนมามีอาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับจีน ทิศตะวันออกติดต่อกับลาวและไทย ทิศตะวันตกติดต่อกับอ่าวเบงกอล บังคลาเทศ อินเดีย ทิศใต้ติดต่อกับทะเลอันดามัน ลักษณะพื้นที่ทางทิศเหนือและทิศตะวันตกเป็นเขตภูเขาสูง ตอนกลางของประเทศเป็นที่ราบกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ โดยภาคตะวันตกเป็นภูเขาและที่ราบสูง ส่วนภาคใต้เป็นเทือกเขาและชายฝั่งทะเลแคบๆ สหภาพเมียนมามีพัฒนาการมาจากอาณาจักรโบราณต่างๆ เช่น อาณาจักรมอญ อาณาจักรศรีเกษตร และอาณาจักรพุกาม ซึ่งในพุทธศตวรรษที่ 17 อาณาจักรพุกามเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็ง สามารถขยายอาณาเขตครอบคลุมอาณาจักรต่างๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ต่อมาอาณาจักรพุกามค่อยๆเสื่อมลง เนื่องจากถูกพวกมองโกลที่อยู่ทางตอนเหนือรุกราน ในพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 24 พม่าได้รวบรวมดินแดนต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ขยายอำนาจครอบคลุมเหนือดินแดนต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง จนกระทั่งยุคจักรวรรดินิยม พม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในพ.ศ. 2429 จนถึงปีพ.ศ. 2491 จึงได้รับเอกราช ปัจจุบันพม่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข โดยมีพลเอกเต็งเส่งหรือเทียนเส่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน เศรษฐกิจของพม่าส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสะโตง แม่น้ำทวาย มะริด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ข้าวเจ้า ปอกระเจา อ้อย ทรัพยากรที่ทำรายได้ได้แก่ ป่าไม้ แร่ธาตุ อัญมณี และก๊าซธรรมชาติ ประเทศพม่านอกจากจะมีชนชาติพม่าแล้ว ยังมีชนส่วนน้อยหลายกลุ่มอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น มอญ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ เป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่ของสหภาพพม่ามีเชื้อสายพม่า ใช้ภาษาพม่าในการติดต่อสื่อสาร และมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติครับ
จากที่ท็อปออกมาเล่าให้ฟัง ใครบอกครูได้บ้างคะ ว่าประเทศไทยกับประเทศพม่า มีอะไรที่เหมือนกัน และอะไรที่แตกต่างกัน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันค่ะ ใช่แล้วค่ะพิมพ์ แล้วใครจะบอกสิ่งที่ไทยและพม่าแตกต่างกันได้บ้างคะ
การเมืองการปกครองครับ เพราะประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในขณะที่ประเทศพม่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่ประเทศไทยและประเทศพม่าแตกต่างกันอีกอย่างก็คือ เศรษฐกิจ เนื่องจากไทยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับกำลังพัฒนา มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ได้พยายามก้าวจากประเทศเกษตรกรรมและพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ส่วนประเทศพม่า มีฐานะทางเศรษฐกิจกำลังพัฒนา เนื่องจากการลงทุนส่วนใหญ่ รัฐบาลเป็นผู้ผูกขาด และให้สัมปทานกับเอกชนในบางกิจการค่ะ
ได้ รู้จักประเทศมาเลเซียกับประเทศพม่ากันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ